คุณคงรู้จัก Mission Impossible แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึงภารกิจใน Mission Impossible วันนี้ต้องเล่าจะสรุปภารกิจในจักรวาล Mission Impossible ให้คุณได้ฟังกันครับ ในจักรวาล Mission Impossible หนึ่งในแฟรนไชส์แอคชั่นสายลับที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โดยทอม ครูซ รับบทเป็นอีธาน ฮันต์ สายลับมือหนึ่งของหน่วย ไอ เอ็ม เอฟ Mission Impossible Force หน่วยงานลับระดับสูงที่รับผิดชอบภารกิจเสี่ยงตาย เพื่อปกป้องความมั่นคงของโลก เอ็ม ไอ เอฟ สังกัดอยู่ภายใต้รัฐบาลสหรัฐ แต่ไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ มีลักษณะการทำงานแบบนอกระบบ และไร้ตัวตน ไม่มีเอกสาร ไม่มีร่องรอย ไม่มีการรับรอง โดยภารกิจของ ไอ เอ็ม เอฟ คือสืบสวนและสกัดกั้นแผนการก่อการร้ายข้ามชาติ เจาะข้อมูลบุกเข้าพื้นที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้โดยวิธีการต่างๆ ปฏิบัติภารกิจลับโดยรัฐบาลสามารถปฏิเสธความเกี่ยวข้องได้อย่างเต็มที่หากภารกิจล้มเหลว ปลอมตัวลักลอบซ่อนเร้นแฮกและใช้เทคโนโลยีล้ำหน้าเพื่อให้บรรลุภารกิจ โดยในแต่ละภาคนั้น ภารกิจจะมีความแตกต่างกัน และในวันนี้ไปรับฟังภารกิจในจักรวาลของ Mission Impossible กันครับ หนึ่ง Mission Impossible ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ในภาคนี้ อีธาน ฮันต์ ถูกกล่าวหาว่าเป็นหนอนบ่อนไส้ภายในหน่วย ไอ เอ็ม เอฟ หลังจากปฏิบัติภารกิจที่กรุงปรากล้มเหลว และสมาชิกทั้งหมดเสียชีวิต ไอ เอ็ม เอฟ จึงเชื่อว่ามีหนอนบ่อนไส้แทรกซึมองค์กรอยู่ และอีธาน เขาจึงต้องหลบหนีพร้อมทั้งหาทางพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตน อีธานต้องค้นหาความจริงว่าใครเป็นหนอนบ่อนไส้ที่ขโมย เอ็น โอ ซี List รายชื่อสายลับสุดยอดของ ไอ เอ็ม เอฟ และขายให้กับนักค้าอาวุธชื่อแม็ก โดยเขาต้องลักลอบเข้าไปในสำนักงานใหญ่ของ ซี ไอ เอ ที่แรงลี่เพื่อขโมยรายชื่อ เอ็น โอ ซี ตัวจริง ด้วยการลอบเข้าไปในห้องนิรภัยของ ซี ไอ เอ และต้องหลบหลีกเซ็นเซอร์ต่างๆ และค้นหาว่าใครคือผู้ทรยศ ไอ เอ็ม เอฟ รวมถึงต้องหยุดยั้งการเปิดเผยตัวตนของสายลับทั่วโลก สอง Mission Impossible สอง ในปี สองพัน ในภาคนี้ อีธาน ฮันต์ ได้รับภารกิจใหม่ให้ติดตาม ชอน แอมโบรส อดีตสายลับของหน่วย ไอ เอ็ม เอฟ ที่ทรยศองค์กรและได้ไปขโมยไวรัส ไครเมล่า พร้อมยารักษาเบลเรโลฟอนไป โดยเขามีแผนการที่จะขายไวรัสให้กับบริษัทผลิตยาใต้ดิน เพื่อสร้างสถานการณ์วิกฤตและทำกำไรจากมัน โดยอีธานจะต้องหยุดชอน แอมโบรส ไม่ให้ปล่อยไวรัสร้ายแรง ไครเมล่า และต้องร่วมมือกับนายานอร์ดอฟฮอล อดีตแฟนของชอน เพื่อสอดแนมและล้วงข้อมูลและแย่งชิงไวรัสพร้อมยารักษากลับมา ก่อนที่มันจะถูกนำไปใช้ในการก่อการร้าย สาม Mission Impossible สาม ในปี สองพันหก ในภาคนี้ อีธาน ซึ่งกำลังจะเกษียณและกำลังจะแต่งงาน แต่เขากลับต้องมารับภารกิจเสี่ยงตายอีกครั้ง เมื่อมีพ่อค้าอาวุธสุดโหดชื่อโอเบนดาเวีย ซึ่งได้จับตัวเพื่อนร่วมทีมของอีธานไป และเขาเกี่ยวข้องกับอาวุธปริศนา ชื่อว่า Rabbit Foot ที่อาจจะก่อภัยร้ายแรงระดับโลก Rabbit Foot เป็นอาวุธที่หลายคนเชื่อว่าคืออาวุธชีวภาพ หรือสารกัมมันตภาพรังสี ที่สามารถก่อให้เกิดหายนะได้ในวงกว้าง มีมวลทำลายล้างสูง แต่ในหนังไม่ได้ให้รายละเอียดที่ชัดเจน โดยอีธานต้องช่วยเหลือลินซี่ฟาริส สายลับ ไอ เอ็ม เอฟ ที่ถูกจับตัวไป แต่ล้มเหลวและเธอเสียชีวิต รวมถึงต้องไล่ล่าโอเว่นดาเวีย พ่อค้าอาวุธผู้อำมหิต และค้นหาความจริงเกี่ยวกับ Rabbit Foot อาวุธปริศนา และปกป้องภรรยาของเขา จูเลีย ที่กลายเป็นเป้าหมายของศัตรู สี่ Mission Impossible สี่ Ghost Protocol ปฏิบัติการไร้เงาในปี สองพันสิบเอ็ด เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นด้วยการเสียชีวิตของสายลับ ไอ เอ็ม เอฟ ชื่อ เทเวอร์ ฮานาเวย์ ที่ถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม โดยนักฆ่าหญิงชื่อ ซาบีน โมโร ในขณะที่เขาพยายามขัดขวางการขโมยรหัสลับนิวเคลียร์ที่จะถูกส่งขายให้กับบุคคลลึกลับ โคบอลต์ หรือเคิร์กแฮนดริด นักฟิสิกส์อัจฉริยะที่กลายเป็นผู้ก่อการร้าย และในขณะเดียวกันนั้น อีธานฮันต์ถูกขังอยู่ในเรือนจำที่รัสเซีย จากเหตุการณ์ลับที่ไม่ได้เปิดเผย และได้เจนคาร์เตอร์ เบนจี้ดัน ทีมจาก ไอ เอ็ม เอฟ มาช่วยวางแผน และพาเขาแหกคุกออกมาได้ จากนั้นอีธานได้รับภารกิจให้เข้าแทรกซึมที่เครมลิน เพื่อค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวตนของโคบอลต์ และในระหว่างปฏิบัติภารกิจ อาคารได้เกิดระเบิดขึ้น จึงทำให้ ไอ เอ็ม เอฟ ถูกใส่ร้ายว่าเป็นผู้ก่อการร้าย และรัสเซียจึงคิดว่าอเมริกาต้องการทำสงครามนิวเคลียร์ จากนั้นรัฐบาลสหรัฐประกาศ Ghost Protocol แผนปฏิบัติการขั้นสูงสุดด้วยการสั่งปิด ไอ เอ็ม เอฟ ทันที และถอดถอนเจ้าหน้าที่ทุกคนออกจากระบบ ไร้เงา แต่ไม่ไร้ภารกิจ แต่แม้จะถูกตัดขาดจากรัฐบาล อีธาน เบนจี้ เจน และวิลเลียมแบรนด์ นักวิเคราะห์จากกระทรวงกลาโหม ได้รวมตัวกันเป็นทีมเฉพาะกิจเพื่อหยุดยั้งโคบอลต์ โดยไม่ได้อยู่ใต้คำสั่งใครอีกต่อไป ทีม ไอ เอ็ม เอฟ จึงมุ่งหน้าสู่เบิร์จคาลิฟาในดูไบเพื่อขัดขวางการปล่อยรหัสนิวเคลียร์ระหว่างซาบีนโมโร ตัวแทนของโคบอลต์ โดยแผนประกอบไปด้วยเบนจามินและแบรนด์ปลอมตัวเจรจา เจนคุมตัวของโมโร และอีธานปีนตึกโดยใช้ถุงมือแม่เหล็กพิเศษไต่ตึกเพื่อขึ้นไปเปลี่ยนสายเชื่อมต่อของเซิร์ฟเวอร์ และฉากนี้ได้กลายเป็นหนึ่งในซีนที่ถูกยกย่องว่าระทึกที่สุดในภาคนี้ โดยทอมครูซแสดงเองโดยไม่ใช้ stand-in แต่ภารกิจนี้กลับไม่สำเร็จ และโคบอลต์ได้รับโค้ดและหนีไป จากนั้นทีมของอีธานจึงติดตามโคบอลต์ไปยังอินเดีย และพวกโคบอลต์ได้แฮ็กระบบดาวเทียมของมหาเศรษฐีชื่อดิดนัทเพื่อเข้าควบคุมขีปนาวุธจากเรือดำน้ำเพื่อเตรียมยิงถล่มสหรัฐ ต่อจากนั้นอีธานได้ปะทะกับโคบอลต์จนถึงฉากที่เขาต้องพุ่งตัวลงมาจากชั้นบนเพื่อปิดระบบยิงขีปนาวุธในเสี้ยววินาทีสุดท้าย เพื่อช่วยโลกจากสงครามนิวเคลียร์ และในตอนสุดท้ายโคบอลต์ตายหลังภารกิจล้มเหลว และหลังจากจบภารกิจ ไอ เอ็ม เอฟ ได้รับการฟื้นฟูโดยประธานาธิบดี อีธานได้รับคำสั่งใหม่จากหัวหน้าหน่วย และมอบหมายภารกิจให้เพื่อนร่วมทีม โดยวิลเลียมแบรนด์ได้เปิดเผยว่าเขาคือเจ้าหน้าที่ที่คุ้มกันจูเลียภรรยาของอีธานในอดีต และรู้สึกผิดที่เธอเสียชีวิต และอีธานยืนยันว่าจูเลียมีชีวิตอยู่ และทุกอย่างเป็นแผนการจัดฉากเพื่อให้เธอมีชีวิตที่ปลอดภัย ห้า Mission Impossible ห้า Rogue Nation ศัตรูที่ร้ายหน้าในสงครามสายลับในปี สองพันสิบห้า หลังเหตุการณ์ใน Ghost Protocol หลายหน่วยงานเริ่มไม่ไว้วางใจองค์กร ไอ เอ็ม เอฟ อีกต่อไป ซี ไอ เอ จึงสั่งยุบ ไอ เอ็ม เอฟ และควบรวมเข้ากับหน่วยงานของตนเอง โดยมีอารัน ฮันรีเป็นผู้อำนวยการ ซี ไอ เอ และเป็นผู้ควบคุมกฎ ขณะเดียวกัน อีธานได้เบาะแสเกี่ยวกับองค์กรลับชื่อ The Syndicate ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์วินาศกรรมต่างๆระดับโลกมากมาย โดยไม่มีหน่วยงานใดเชื่อว่าองค์กรนี้มีอยู่จริง จนในระหว่างการสืบสวน อีธานถูกจับตัวไปโดย Syndicate และได้พบกับผู้นำองค์กรนี้คือโซโลมอน เรน อดีตสายลับอังกฤษที่หายตัวไปอย่างลึกลับ และได้พบกับลิซ่า ฟอส สายลับ เอ็ม ไอ ซิก จากอังกฤษ ซึ่งแฝงตัวเข้ามาอยู่ใน Syndicate เพื่อสืบข้อมูล และเธอได้ช่วยอีธานหลบหนีออกมา Syndicate เป็นองค์กรที่คล้ายกับ ไอ เอ็ม เอฟ ที่เกิดจากกลุ่มอดีตเจ้าหน้าที่ระดับสูงทั่วโลกที่หันหลังให้รัฐบาลของตน และมารวมตัวกันสร้างระบบใหม่ที่ไร้กฎหมาย ไร้ศีลธรรม ซึ่งพวกเขาไม่ได้เรียกตัวเองว่าผู้ก่อการร้าย แต่พวกเขาคือผู้เปลี่ยนแปลงโลกในแบบของตนเอง และโซโลมอนเรนก็สร้างความวุ่นวายเพื่อทำลายโลกเก่า เพื่อต้องการให้โลกอยู่ภายใต้การควบคุมของพวกเขา และเมื่อ ไอ เอ็ม เอฟ ถูกยุบไป อีธานจึงกลายเป็นเป้าหมายของ Syndicate และ ซี ไอ เอ เขาจึงต้องซ่อนตัวและแอบรวมทีม โดยมีสมาชิกได้แก่ แบนจี้ดัต ผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยี และเพื่อนร่วมภารกิจตลอดกาล ลูเทอร์ สติเกล มือขวาด้านหน่วยข่าวกรอง วิลเลียม แบรนด์ เจ้าหน้าที่ ไอ เอ็ม เอฟ ที่พยายามช่วยอีธานในทางการเมือง ซึ่งพวกเขาต้องร่วมมือกันเพื่อพิสูจน์ว่า Syndicate มีตัวตนจริง และหยุดยั้งแผนการก่อวินาศกรรมทั่วโลก หลังจากจบภารกิจ อารัน ฮันลีย์ ที่เคยคัดค้าน ไอ เอ็ม เอฟ ในตอนแรกต้องเปลี่ยนความคิดใหม่เมื่ออีธานได้เปิดโปงความจริงเกี่ยวกับ Syndicate เขาจึงยอมรับว่าหน่วย ไอ เอ็ม เอฟ มีความจำเป็นต่อโลก และเขากลายเป็นผู้อำนวยการคนใหม่ของ ไอ เอ็ม เอฟ หก Mission Impossible หก Fallout ปฏิบัติการเดิมพันโลกในปี สองพันสิบแปด จุดเริ่มต้นของภารกิจในภาคนี้เกิดจากความผิดพลาดในการแลกเปลี่ยนพลูโตเนียม เมื่ออีธาน ฮันต์และทีมพยายามเข้าแทรกซึมองค์กรการก่อการร้าย เพื่อเอาพลูโตเนียมกลับคืนมา ก่อนที่มันจะถูกขายไปเพื่อสร้างอาวุธนิวเคลียร์ แต่ภารกิจกลับล้มเหลว เพราะอีธานเลือกที่จะช่วยชีวิตของเพื่อนร่วมงาน มากกว่าเป้าหมายของภารกิจ จึงส่งผลให้พลูโตเนียมตกไปอยู่ในมือของกลุ่ม The Apostle กลุ่มผู้สืบทอดแนวคิดจากองค์กร Syndicate ที่ล่มสลายไปในภาคก่อน ความล้มเหลวในครั้งนี้ทำให้ ซี ไอ เอ หมดความศรัทธากับ ไอ เอ็ม เอฟ จึงส่งสายลับผู้โหดเหี้ยมคือ ออกัส วอลเกอร์ มาร่วมทีมกับอีธานในภารกิจต่อไป โดยมีเป้าหมายคือการตามหาบุคคลลึกลับชื่อจอห์นลาร์กผู้อยู่เบื้องหลังการติดต่อซื้อขายพลูโตเนียม และเพื่อแทรกซึมเข้าสู่ตลาดมืดที่ถูกจัดขึ้นในกรุงปารีสพร้อมเข้าร่วมกับนักค้าอาวุธชื่อไวท์อิสดอร์ในภารกิจแลกเปลี่ยนพลูโตเนียม ไวท์อิสดอร์สั่งให้อีธานและทีมไปลักพาตัวโซโลมอนเลนอดีตหัวหน้า The Syndicate ให้ออกจากการควบคุมของรัฐบาลที่กำลังจะย้ายพลูโตเนียมผ่านขบวนรถขนาดใหญ่ แต่ปัญหาใหญ่ไม่ใช่แค่การลักพาตัวเป้าหมายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเผชิญหน้ากับลิซ่าฟอร์ดสายลับ เอ็ม ไอ ซิก ที่ได้รับคำสั่งให้ฆ่าโซโลมอนเลนอดีตอาชญากรสงครามเพื่อปิดปากเพื่อไม่ให้เปิดเผยความเชื่อมโยงของซินดิเคตกับอังกฤษ แม้ภารกิจลักพาตัวจะสำเร็จ แต่อีธานก็ต้องควบคุมเลนไม่ให้คลาดสายตา เพราะมันอาจจะนำไปสู่หายนะที่ยิ่งใหญ่ได้ และก็มีเบาะแสบางอย่างทำให้อีธานเริ่มสงสัยว่าแท้จริงแล้วจอห์นลาร์กอาจอยู่ใกล้ๆตัวก็เป็นได้ และไม่นานความจริงก็ปรากฏ ออกัส วอลเกอร์ คือจอห์นลาร์กตัวจริง สายลับ ซี ไอ เอ ที่แฝงตัวเข้ามาเพื่อแย่งชิงระเบิดนิวเคลียร์ไปใช้ในภารกิจทำลายล้างโลก ออกัส วอลเกอร์จึงร่วมมือกับโซโลมอนเลน วางแผนติดตั้งระเบิดนิวเคลียร์ในเขตแคชเมียร์ พื้นที่เชื่อมต่อของหลายประเทศในเอเชียใต้ โดยหวังจะสร้างหายนะให้แก่โลก และตนจะสร้างโลกขึ้นมาใหม่ และในวินาทีสุดท้ายก่อนระเบิดจะทำงาน อีธานแย่งรีโมทได้สำเร็จ และป้องกันภัยพิบัติจากนิวเคลียร์ที่อาจทำลายล้างโลกได้ เจ็ด Mission Impossible Dead Reckoning Part วัน ในปี สองพันยี่สิบสาม เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อเรือดำน้ำของรัสเซียชื่อว่าเซวาสโทพอลที่ถูกโจมตีโดยบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ แต่มันคือ The Entity ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ที่มีความสามารถเหนือระบบดิจิทัลทั้งหมดบนโลก ซึ่งมันสามารถแทรกแซงข้อมูล ปลอมสัญญาณ และหลอกลวงได้ทุกอย่าง The Entity คิดเองได้ และต้องการอยู่รอด มันจึงเริ่มควบคุมข้อมูลข่าวสารของโลก โดยที่รัฐบาลต่างๆไม่มีทางหยุดได้ สิ่งเดียวที่เข้าถึงระบบควบคุมของมันได้คือกุญแจสองชิ้นที่ต้องประกบกัน ซึ่งจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการเข้าถึงและปิดมัน อีธานจึงได้รับภารกิจจาก ไอ เอ็ม เอฟ ให้ตามหากุญแจทั้งสองชิ้นนี้ก่อนที่มันจะตกไปอยู่ในมือของผู้ไม่หวังดีที่ต้องการควบคุมโลกด้วย เอ ไอ และเขาต้องเผชิญกับศัตรูเก่าอย่างแกลเบียนและเกรซซึ่งเขาจะต้องเลือกระหว่างภารกิจปกป้องโลกหรือการปกป้องคนที่เขารัก การตัดสินใจที่ยากลำบากระหว่างภารกิจและความรู้สึกส่วนตัว แปด Mission Impossible The Final Reckoning ภาคต่อของภาพยนตร์เรื่องนี้ Mission Impossible The Final Reckoning มีกำหนดฉายในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะเป็นบทสรุปของเรื่องราวการต่อสู้ของอีธาน ฮันต์และ The Entity เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของภารกิจใน Mission Impossible ที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ